สวัสดีครับ มาพบกันต่อนะครับกับสองศาสตร์ลุมดวง กับผมหม่อมหลวงพัชรศาสตร์จรุนโรจน์นะครับ ก็ ดาวพฤหัสดาวเสาร์ย้ายแล้วนะครับ ในช่วง สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับหลายๆราศีก็เริ่มไปสวดมนต์ทำบุญเสริมดาวพฤหัสรับดาวเสาร์นะครับ ก็ตามความเชื่อกับท่านอาจารย์ที่เราเคารพบูชาก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำด้วยวิธีไหน ในส่วนของผมเองสำหรับดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะครับ เราก็ถือว่าไปถือศีล ปฏิบัติธรรม นะครับ ไปร่วมทำบุญบวชพระ ก็ถือว่าดีนะครับ ไปกราบพระประจำวันพฤหัสนะครับ หรือพระประจำวันเสาร์นะครับ ก็ง่ายสะดวกก็ถือว่าไปนั่งบทสวด พระประจำวันทั้งสองวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับ ดาวใหญ่ทั้งสองดวงที่ย้ายมา ย้ายถอยกลับมานะครับ แต่เดี๋ยวปลายปีนี้ท่านก็ย้ายกันแล้วนะครับ ดาวพฤหัสนะครับ สิบ สี่ พฤศจิกายนนะครับ เดินถอยกลับมามังกร ดาวเสาร์นะครับ วันที่ห้าธันวาเดิน กลับมาที่มังกร เดี๋ยวช่วงปลายปีนี้คุณก็ต้องทำพิธี นะครับ รับดาว พฤหัสย้ายแล้วก็ดาวเสาร์ย้ายกันอีกรอบหนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นครับ ก่อนหน้านั้นวันที่สิบกันยาจะมีดาว พระราหูนะครับ พระราหู พระราหูเนี่ยถือว่าเป็นจุดตัด ของพระอาทิตย์กับโลกนะครับ จริงๆท่านไม่ใช่ดาว แต่เราก็เรียกติดปากกันว่าเป็นพระราหูเป็นดาวหนึ่งในโหราศาสตร์นะครับ สิบกันยานี้นี่พิธีใหญ่อีกหลายสำนักก็จะต้องเตรียมไปไหว้พระราหูนะครับ ย้ายเข้าราศีพฤษภกันอีกรอบหนึ่งด้วย แต่ก่อนถึงวันนั้นนะครับ เรามาคุยกัน สิบสอง ราศีในช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม กันก่อนนะครับ ว่า แต่ละราศีเป็นยังไง ก็ถือว่า เข้าเดือนสิงหาก็ต้องให้ประธาน เจ้าของ ราศีสิงห์นะครับ ก็คือ ราศี ตรงนี้นะครับ ราศีสิงห์ เป็นราศีแรกในช่วง ที่ดาวต่างๆจะย้ายนะครับ จริงๆจะมีดาวที่ย้ายเร็วที่สุดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็เป็นดาวพระพุธนะครับ จะย้ายเข้าราศีกรกฎด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สิบสอง ราศีในช่วงสิงหา นะครับ ที่ดาวต่างๆจะย้าย เขาจะย้ายกันทั้งหมดเนี่ยครับก็คือถึงวันที่ประมาณสิบเจ็ดสิงหาที่ดาวอาทิตย์จะย้ายแต่ก่อนหน้านั้นครับไล่เรียงกันไป นะครับวันที่ ชาวราศีสิงห์ นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ดาวประจำตัวเองเนี่ยยังเป็นวินาศก่อนสิบเจ็ดสิงหาพระอังคารนะครับพระอังคารก่อนสิบสิงหา ก็ยังเป็นมรณะพระเกต นะครับก่อนสามสิงหายังเป็นมรณะเพราะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดือนกรกฎานะครับ รวมๆสองเดือนนั่นแหละนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดี นะครับเกตคือเส้นเอ็นเส้นประสาท ปวดหัวไมเกรน อังคารคือข้อต่อข้อเท้าการเคลื่อนไหวต่างๆนานานะครับเป็นมรณะเดี๋ยวสามสิงหา เกตย้าย สามสิงหายังมีพระศุกร์นะครับเป็นเจ้าเรือนสังคมเป็นเจ้าเรื่องการงาน ย้ายมาเป็นลาภะ สังคมกับงานย้ายเป็นลาภะมุมนี้ ชาวราศีสิงห์จะค่อยๆปลดล็อก นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยตั้งแต่สามสิงหาแล้วพอวันที่สิบสิงหานี่พระอังคารย้ายมาเป็นเกษตรพอดี นะครับเป็นเจ้าบ้านตัวเองที่ภพสุภะ พันธุสุภะเนี่ยคุณจะมีพลังวังชากลับมา alert นะครับกลับมากระปี้กระเป๋า กลับมาคึกคักเพราะนั้นชาวราศีสิงห์ถือว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยร่างกายคุณไม่ดีเลยสุขภาพทรุดโทรมนะครับทรุดโทรมแต่เดี๋ยวพอดาวอังคาร พระศุกร์พระเกตนะครับย้ายคุณก็จะเริ่มมีช่องทางมีพลังมีความคิด มีแรงผลักดันเยอะแยะเลยนะครับในช่วงกรกฎานี่นะครับ ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสถอยกลับมานะครับ ออกจากอริอริก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาเพราะนั้นชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นราศีที่กำลังนะครับเข้าที่เข้าทางหลังจากป่วยอ่อนๆแอดๆมาเสียนานนะครับอ่ามาดูในมุมของไพ่ว่ายังไงบ้างสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับมาดูที่ตนุก่อนตนุนะครับไพ่ อ่านะครับ <laughs> เดี๋ยว ยังต้องหมุนเงินเขาบอกว่าวินาศแปลว่าอยากจะวิ่งติดต่อนะครับเคลียร์หนี้เคลียร์สินวินาศแปลว่าหนี้สินด้วยนะครับก็รู้สึกอยากจะปลดล็อกใจเย็นครับ รอ กลางเดือนไปแล้วนะครับ ดาวประจำตัวเองคุณกลับมาแข็งแรงเป็นเกษตรบดี สถานการณ์การเงินคุณจะค่อยๆดีเพราะนั้นตอนนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะหมุนเลยปวดหัวเลยนะครับในเรื่องเงินเงินทองทอง เนาะไพ่เตือนมาบอกว่าโอ้ตอนนี้นะครับเงินมาเข้ามาเนี่ยก็ วิ่งเสียหายวิ่งจ่ายนะครับแทบจะเหลือเงินติดมือไม่เท่าไหร่ นะครับไม่เท่าไหร่เพราะเดี๋ยวดาวสิ้นเดือนนะนะครับ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยดาวการเงินไปเป็นวินาศด้วยดาวตัวเองก็เป็นวินาศแต่ถ้าคุณจะยื้อ เข้าหมวดของการ กู้ยืม นะครับ รีไฟแนนซ์ เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยอ่ะมาดูนะครับในมุมที่ดาวประจำตัวเองและดาวการเงินเข้าวินาศเนี่ยไพ่แนะนำว่ายังไงอ่า นะครับคุณก็เข้าไปต่อรอง นะครับ เข้าไปคุยหาทางออกร่วมกันนะวินาศ วินาศแล้วเราไปดูอริมรณะเลย สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ อ่าอริอุปสรรค ปัญหานะครับในภพนี่ภพอะไรครับตนุกดุมะสัจจพันธุปุตตะ กำลังจะทำอะไร ริเริ่มอะไรเขาบอกว่าคุณต้องเด็ดขาด นะครับการได้การเสียลุยเลย นะครับปัญหาถึงจะคลี่คลาย นะครับอ่ะมาดูสัมพันธ์เนาะอริเข้าปุตตะไพ่แนะนำว่ายังไงโอ้นะครับตัดสินใจเลยครับเด็ดขาดเลย คุณอยากจะทำอะไรนะครับอยากจะตัดเนื้อร้ายตรงไหน นะครับทำเลยเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจคิดมานานแล้วเพราะว่าในช่วงนะครับที่ดาวเสาร์ดาวพฤหัสเป็นอริเนี่ยคุณก็คิดไม่ค่อยออกอยู่กับปัญหาอยู่กับความอึดอัดใจนะครับในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของความใช้ความอดทนสูงแต่จากนี้นะครับดาวเสาร์ดาวพฤหัสถอยกลับมาในเรือน ธนูถือว่าทำมุมตีโกนกันด้วยนะครับเดี๋ยวพออาทิตย์ย้ายมาเนี่ยก็ตีโกน นะฮะได้ก๊กด้วยหนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยถือว่าก๊กศักดินาเพราะนั้นคุณจะทำอะไรริเริ่มอะไรเนี่ยนะครับเด็ดขาดเลย มาดู สุขภาพที่คุณออดๆแอดๆมาร่วมสองเดือนนะอ่านะครับก็ถือว่าคุณดูแลตัวเองนะครับ ประคับประคองจนตอนนี้คลี่คลายลงไปได้เยอะนะหลังจากเกตกับ ศุกร์และก็อังคารย้ายออกจากมรณะ มาดูมุมที่คุณเครียดสองจุด สองจุดเนาะในเรื่องเงินกับเรื่อง เจ้าเรือนของความคิดนะครับอ่ะมาดูเงินก่อน เป็นไงครับไม่ต้องห่วงครับคุณเป็นดวงที่เพศตรงข้ามนารีคู่ครองเนี่ยอุปถัมภ์อยู่แล้วชาวราศีสิงห์เพราะว่าอะไรเจ้าเรือนคู่ครองตอนนี้มาเป็นลาภะเจ้าเรือนศุกร์กัมมะมาเป็นลาภะเกาะกันนะครับเพราะนั้นคุณผ่านพ้นได้ด้วยคู่ของคุณนั่นแหละนะครับชาวราศีสิงห์เอามาดูไพ่หน่อยคู่ครองเป็นยังไงนี่เป็นไงครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายคู่ครองนะครับก็คอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่นะชาวสิงห์ก็ถือว่าการเงินที่คุณเครียดๆนะครับลองเอ่ยปากคุยกับคู่ครองคนในครอบครัวคุณดู นะครับว่า เขาจะช่วยคุณได้ด้วยวิธีอะไรบ้าง มาในมุมของหลายๆดาวที่ย้ายนะครับหลายๆดาวที่ย้ายเอามาดูสุภะก่อนอังคารเข้าสุภะเป็นไงครับโปรเจกต์ที่คุณอยากริเริ่ม นะครับอยากหา อะไรทำที่มันจะได้เงินชัดเจนกว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าสัญญาณ ไพ่ดีๆเริ่มมาแล้วนะสำหรับชาวราศีสิงห์ครับผม มาดูในมุมการงานเป็นลาภะอ่าแต่ที่สำคัญครับอย่าขัดใจอย่าทำพฤติกรรมอะไรก็ตามที่ขัดใจ นะครับในเรื่องความรู้สึกในเรื่องความรักอ่าหรือต้องระวังนะครับระวัง ศุกร์เข้ามาเจอราหูเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยศุกร์เป็นลาภะอยู่ๆมีเสน่ห์แต่นะครับเป็นเข้ามาแล้วทำให้เรื่องการเงินการทองครอบครัวเนี่ยมีปัญหาเพราะศุกร์กับราหูเจอกันเนี่ยรักตอนเนี้ยเสน่ห์ตอนนี้เป็นเสน่ห์เสน่ห์แบบมึนๆเมาๆยังไม่ชัดเจนนะครับชั่ววูบวูบวูบวาบนะลาภะนะครับอ่าเพราะนั้น แนะนำเลยนะครับดาวศุกร์มาเป็นลาภะก็จริงแต่ ไม่ใช่ timing ที่จะเจอรักแท้แต่ถ้าใครนะครับมีคนรักอยู่แล้วระวังมือที่สามระวังตัวป่วนเข้ามาแทรกแซง นะครับสังคมเป็นไงครับสหัชชะตอนนี้ยังมึนนะครับยังตื้อยังไม่รู้จะคุยอะไรกับใครยังไงดี มาดูขนขวายครับพันธุ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเพราะนั้น ในมุมของชาวราศีสิงห์สิ่งที่เขากังวลเนี่ยเรื่องเงินคู่ครองช่วยได้ นะครับ ความรัก มือที่สามจะเข้ามาแทรกแซงหรือคนโสด นะครับคนโสดที่กำลังดูใจใคร ใจเย็นๆดาวศุกร์เจอราหูเนี่ยไม่ใช่ความรักที่ดูแล้ว เขาเรียกว่าโปร่งใสอยู่ได้ยาวอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่ง ลูบหัวลูบหางหรือตกลงปรงใจกับใครนะชาวสิงห์ทั้งหลายนะครับแต่ในมุมทั้งหมดทั้งปวงนะครับของคุณเนี่ยมีภาพไพ่ที่ดีที่สุดคือภพปุตตะนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่กำลังจะตามมาคือพระพิฆเนศครับ ไพ่ใบนี้คือตัวแทนแห่งความสำเร็จสมหวังทั้งหมดเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ครับ คุณผ่านอุปสรรคผ่านเรื่องอึดอัดสุขภาพไม่ดีนะครับโดนทั้งขึ้นทั้งล่องในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่โควิดแต่หลังจากกลางเดือนสิงหาไปชาวราศีสิงห์สัญญาณต่างๆจะเริ่มดีขึ้นโชคลาภความสำเร็จเงินทองกำลังเริ่มเริ่มทยอยมาแต่อย่าลืมครับคุณต้องผ่านบททดสอบเรื่องการลองใจจากเพศตรงข้ามด้วยนะชาวสิงห์เตือนไว้เท่านี้ครับผม ในมุมที่อยากให้เสริมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะครับในเรื่องของพระพฤหัสย้ายมาเป็นเกษตรบดีในภพปุตตะปุตตะคือคุณกำลังจะมีสมองมีไอเดียมีความคิดนะครับริเริ่มในสิ่งที่ดีๆ ไปไหว้ซะ ไปสวดมนต์บทประจำวันพฤหัสไว้นะครับไปถวายผ้าไตร นะครับห่มผ้า องค์พระนะครับปางพิชิตมารปาง ห้ามญาติ นะครับอุปสรรคต่างๆจะได้ไม่เข้ามาถึงตัวคุณ สำหรับชาวราศีสิงห์และที่สำคัญนะครับกลางเดือนนี้ดาวประจำตัวคุณกลับมาแข็งนะครับเป็นเจ้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรบดี นะครับถือว่าแข็งแรงเลยสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ต้องทำห้ามลืมเลยนะครับคือเกี่ยวกับแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงไหว้หลวงพ่อองค์ศาลหลักเมืองนะครับจังหวัดไหนก็ได้คุณอยู่จังหวัดไหนไปสักการะบูชาจังหวัดนั้นนะครับชาวราศีสิงห์ให้ทำเป็นประจำทุกๆปีคุณจะมั่นคงนะครับโดดเด่นหน้าที่การงานจะ เติบโต นะครับอย่างที่คุณตั้งใจอดทนอีกนิดนึงนะครับชาวราศีสิงห์หลังกลางเดือนไปแล้วทุกอย่างลงตัวแน่นอน ครับผม นะครับก่อนจบครับผมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ